สายออฟโรดเนี่ยต้องจัดแล้วนะครับ ใครที่ชอบขับโฟขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยต้องมาจัดแล้วนะครับ สวัสดีครับพบกับแจ้โปรระเบิดอีกครั้งนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ที่โตโยต้าชุมแพเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูรถโตโยต้า Revo ตอนเดียวนะครับผมขับโฟนะครับแล้วก็มีชุดแต่งเต็มนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับผมชุดแต่งนะครับ สี่หมื่น ราคา สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผมชุดแต่งตัวขับโฟนะครับออฟโรดนะครับสายออฟโรดนะครับต้องดูนะครับใครที่สนใจอยากจะออกเนี่ยมาดูที่นี่ได้นะครับของเราได้จัดเต็มแน่นอนนะครับผมไปดูกันเลยครับว่าชุดแต่ง สี่หมื่นห้าพัน บาทสายออฟโรดเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับผมหนึ่งเลยนะครับคือซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อที่ปักหมุดมาแบบนี้นะครับสังเกตว่าของเราเนี่ยมีกาวเคลือบมาอย่างดีเลยนะครับนี่นะครับมีกาวเคลือบขอบตรงเนี้ยสนิทเลยนะครับผมไม่มี รอยแน่นอนนะครับผม ถัดมาตรงล้อนะครับผมสังเกตว่าล้อตัวนี้นะครับ เป็นล้อขอบสิบหกนะครับผมลายสีล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถเลยนะครับผมแล้วก็ลายทรงสายออฟโรดจริงๆนะครับผม ลายนี่นี่สังเกตนะครับว่าหัวน็อตตัวนี้เขาก็ เป็นหัวน็อตอย่างดีเลยนะครับ อันนี้คือชุดแต่งของเราจากทางศูนย์ของเรานะครับแล้วก็ตัวยางตัวนี้เป็นยางออฟโรดนะครับผมดูหน้ายางนะครับนี่นะครับหน้ายางเขาจะเป็นแบบนี้นะครับเกาะถนนได้ดีแน่นอนนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นบันไดข้างนะครับถ้าเป็นตัวรถจริงๆเนี่ยมันจะไม่มีบันไดข้างนะครับนี่นะครับ บันไดข้างเป็นบันไดข้างตรงตะข่ายนะครับผมก็เข้ากันกับตัวรถนะครับที่สายออฟโรดนะครับนี่นะครับดูด้านหน้าดูอย่างนี้นะครับ ถัดมานะครับผมด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้นะครับก็ จะมีกันชนท้ายนะครับที่ เกาะ กับตัวคัสซีรถนะครับยาวมาเลยนะครับแล้วก็มีตะขอด้วยนะครับนี่นะครับ ตะขอสองตัวนะครับผมสองฝั่งนะครับตะขอไว้ลากจูงนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับผม คือถ้าพูดถึงว่าใครที่อยากได้รถ สายออฟโรดแบบนี้มาที่นี่นะครับได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นขับสี่นะครับเป็นขับสี่ขับโฟร์นะครับผม ตัวนี้ก็ถือว่า แต่งออกมาได้เท่จริงๆนะครับคือถ้ามาดูรถตัวจริงแล้วเนี่ยจะดูแบบสวยจริงๆนะครับเพราะว่าถ้าเราดูในรูปในกล้องเนี่ยมันอาจจะดู อ่าไม่ครบทุกมิตินะครับแต่ว่าถ้ามาดูตัวจริงเนี่ยโอ้โหเท่จริงๆผมบอกเลยนะครับเท่มากนะครับผมก็ยังอยากได้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวรถจริงๆเลยนะครับนี่นะครับ สายออฟโรดเนี่ยต้องจัดแล้วนะครับใครที่ชอบขับโฟขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยครับอย่างนี้เลยนะครับ ต้องมาจัดแล้วนะครับ ขับโฟตัวนี้ชุดแต่งก็ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับไม่ได้แพงนะฮะมาดูด้านในตัวรถนะครับผมนี่นะครับ ด้านในตัวรถก็จะมีหน้าจอทัชสกรีนให้นะครับผม หน้าจอตัวนี้ก็ประมาณเก้านิ้วนะครับผมหน้าจอเก้านิ้วให้แล้วนะครับทัชสกรีนเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้นะครับนี่นะครับสามารถดูแมปในหน้าจอตรงนี้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดสวิตช์นะครับ นี่นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ก็แบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับหน้าจอเชื่อมต่อได้นะครับบลูทูธได้หมดนะครับ จอทัชสกรีนนะครับก็เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะครับกุญแจก็เป็นกุญแจรีโมทนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นกุญแจสำรองนะครับผมออกมาเฉยๆนะครับตัวนี้เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่นะครับเวลาที่เรา เดินทางไกลนะครับขับ ขับนานๆเนี่ยมันจะไม่ร้อนนะครับอันนี้คือดีนะครับเนี่ยผมบอกเลยว่ามี ตัวระบายความร้อน ถือว่าดีนะครับเพราะว่าเวลาที่เราขับหรือเดินทางไกลเนี่ย จะทำให้หลังเราเนี่ยไม่เหงื่อออกนะครับจะทำให้เราไม่ออกร้อนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเบาะผ้ามันก็จะระบายดีอยู่แล้วแต่เบาะหนังเนี่ยสำคัญเลยจะต้องมีตัวนี้นะครับเบาะหนังจะต้องมี ลายอ่าที่มันระบายอากาศแบบนี้นะครับ ส่วนชุดเกียร์นะครับตัวนี้นะครับนี่นะครับขับ four นะครับ four low four high นะครับมีหมดเลยนะครับขึ้นเขาลงห้วยนี่สบายสบายเลยนะครับผมตัวนี้ อ่ะ ครับก็ได้เห็นตัวรถไปแล้วถ้าใครสนใจอยากจะมาดูรถนะครับผมหรืออยากจะมาสั่งจองได้ชุดแต่งแบบนี้เนี่ย ให้มาที่โตโยต้าชุมแพนะครับติดต่อแจ้ได้เลยนะครับมาอ่าหรือใครที่ติดต่อผมทางช่อง YouTube นะครับแจ้คนมันว่างหรือพิมพ์เข้าไปเลยครับว่าโตโยต้าชุมแพนะครับเห็นผมเป็นคนแรกนะครับใครที่ติดต่อมาผมให้ส่วนลดพิเศษแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับอันนี้คือจัดโปรโมชั่นนะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้เงินออกรถเริ่มต้นอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับผมแต่ว่าถ้าลูกค้าชอบชุดแต่งแบบนี้นะครับ ก็บวกราคาชุดแต่งเข้ามาอีกอยู่ที่ อ่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ผมก็เรียกว่าชุดแต่งเต็มนะครับสำหรับสายขับโฟนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยได้หมดนะครับ วันนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้หน่อยนะครับ พบกับแจ้โปรระเบิดอีกครั้งนะครับ ในคลิปใหม่นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ